สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับในช่วงเที่ยงของมือวันที่สามสิบเอ็ดเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่บ่มีวัดค่ะมื้อนี้ปู่เล่ามาเน้นย้ำโค้งสุดท้ายสำหรับรัฐบาลไทยนะคะแล้วก็มี อ่าในคลิปนี้ปู่เล่ากับมีแนวทางเพื่อนบ้านมาฝากค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาแนวทางของปู่บ่มีวัดนะคะในคลิปนี้สิมีตัวใดแน่พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะการค่ะ
แล้วก็ เจริญพรแล้วก็ เจริญธรรม เจริญโชค เจริญบารมีสุขุสุคนเด้อ
ค่ะ
ทาง เอฟ ซี แล้วก็แอดมิน เข้มแข็งอดทน
ค่ะปู่
อ้าวก่อนอื่นก็ปู่ก็บ่อยากเล่าฝันหยังหลายนะเพราะว่าปู่บ่ค่อยฝันเพราะว่ามักสวดมนต์ภาวนาในพรรษานี่ก่อนจะธุดงค์ต่อ อ่าก็มีแต่ที่นิมิตฝันที่สร้าง ที่มาเอาง่วงแล้วก็มากอดปู่นั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
แต่เลขนั้นปู่ เอาเลขที่ปู่ปล่อยไปว่าเก้าเก้าเก้าแล้วก็ไม่มี เก้าเก้าสามบ่
ค่ะ
อ่าแล้วก็ สี่เก้าหกเดี๋ยวตัวนี้ขอระงับไว้ก่อนเบิดเด้อ แต่มันอยู่ในตรงนี้เบิดเนี่ยแต่ปู่ขอเว้าอีหยังจักหน่อยก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวโทษเด้อไอ้เครื่องบินกำลังขึ้น
ค่ะ
เอ่อเสียงดังแป๊บ เดี๋ยว บ่แม่นเครื่องบินดอกบ่แม่นเครื่องบินผู้โดยสารมันเป็นอ่าอยู่ติดกับอ่าอู่พักติดกับ กองบินนะ
อ๋อค่ะ
กองบินอ่าที่เครื่องบินรบนะ
จ้ะ
เอ่อน่าน่าจะเลยเข้าอีดอกมื้อนี้อ้อปกติลงคลิปนี่บ่เคยมีเครื่องบินรบมาเนาะสงสัยสิได้ไปรบหลาย
<laughs> ค่ะ
อ่าก่อนอื่นเดี๋ยวมื้อนี้เป็นโค้งสุดท้ายปู่ขอสวดมนต์เนี่ยเด้อ
ค่ะ
อ่าเด้อเด้อแอดมินก็ทาง เอฟ ซี ที่ ได้ฟังอยู่กับสวดมนต์กับปู่เนคิดว่างวดนี้บ่น่าพลาด
ค่ะ
มั่นใจแห้งฮะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะ วะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อันนี้คือบูชาครูบาอาจารย์นะโมพุทธัสสะ ว่าตามทีหลัง
นะโมพุทธัสสะ
มะอะอู
มะอะอู
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
สาธุ
สาธุ
อ้าวละบัดนี้ <coughs> ปู่บ่มีวัดสีบ่เรานิมิตฝันเด้อ
ค่ะ
เพราะว่าปู่ตีเลขมาให้เรียบร้อยเลยบ่ต้องไปตีหลาย
ค่ะ
<coughs> งวดนี้มั่นใจคักๆโอ้ยมีรอยยิ้มตั้งแต่เช้า
ค่ะ
เอา นี่มีแต่แต่งก่อนไว้ท่าได้ว่า อ่าเด้อฟังดีๆอดทน มานานปีกี่เดือนแล้ว ยังทนได้ แต่คำพูดขูดถูไม่เป็นไร ในเมื่อใจเรามั่นคงสามสิ่งนี้ หนึ่งพระพุทธ สองพระธรรมสามพระสงฆ์ ใจยังคงไม่อ่อนแอ ที่เคยแพ้พ่าย รักษาใจให้สบายคงจะคลายความคิดที่ผิดหวัง งวดวันที่หนึ่งสิงหาคงมีพลัง โอ้ยเนาะขยันเต็งก่อนเนาะ ไอ้ ปูเพิ่น
ค่ะ
อ่าที่มีพลังเด้อโอ้ยมาอีกแล้วบน ถึงยิน อ่าเป็นไรเนาะเสียงเสียงเสียงได้ยินอยู่ปะ
บ่ได้ยินค่ะ
อ๋อ อ่า ปูที่ให้ที่สร้าง มันจับปูแล้วก็กอดปูนั่น ปูสีรถลงเหนือนี่ ตอนแรกว่าเก้าเก้าเก้าเนาะ
ค่ะ
เก้าสามตัวเลย บัดนี้ให้ตัดออกไปเบิดว่าคันออกเก่าเก่า มันก็ยังมีเก่าๆอยู่ยังขังค่าแต่ว่าปูว่า คือมันจับจับกับเจ็ดเดี๋ยวปูให้ไปทำนี่เด้องวดนี้ตัวนั้นก็ฟังไปเป็นนิทานเด้อนี่ก็เป็นนิทานอีกก็เป็นอ่า เขาเอ่นว่าแนวทางเนาะ
จ้า
เจ็ดเก้าแปดอ่ะ
เจ็ด
เพราะว่าอุ่มปูนะ
เก้าแปดค่ะ
อ่า แปดเก้าแปด
แปด เก้าแปดค่ะ
พอ ทำนี้ อ่าสองตัวที่ลงมาคือมีแปดแปด
แปดแปดค่ะ
เก้าแปด
เก้าแปดค่ะ
เก้าเก้า
เก้าเก้าค่ะ
อ่าให้แอดมินวงกลมตรงเก้าแปดเน้นเก้าแปดเด้องวดนี้เด้อเก้าแปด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 นะ
ค่ะ
อ่าโอเค ปู่ก็บ่มีหยังหลายใดแต่ปู่ก็บ่อยากเว้าเรื่องอ่า
ค่ะ
ลาวพัฒนาแต่ว่าปู่ฝันว่าโทรศัพท์ปู่ระเบิดแหม
ค่ะ
อ่า โทรศัพท์ปู่มีท้ายหนึ่งสามศูนย์นะ
อ๋อค่ะปู่
อ่า
อ่ะอันนี้ใส่ลาวติคะ
ปู่ก็เลยว่าเออเพื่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 อลาวพัฒนาเนาะบ่ต้องขึ้นรถแล้วล่ะ
จ้ะ ค่ะ
มีมีหนึ่งสามศูนย์กับปู่สิตัดออกมาเป็นหนึ่งศูนย์กับสามศูนย์เด้อไอ้
หนึ่งศูนย์กับสามศูนย์ค่ะค่ะ
ของลาวพัฒนาเนาะ อ่า ส่วนไทยของไทยเฮาเนาะของลอตเตอรี่ที่เฮาพอได้ไปมันสิเหลืออยู่บ่คือเก้าแปดก็ได้
ลองเบิ่งค่ะปู่หาเทียบอันหาเทีย เอฟ ซี บางท่านเพิ่นซื้อได้ค่ะปู่
เออ เห็นเห็นว่าแถวกรุงเทพก็มีนะเห็นเอ่อเพิ่นโทรมาอยู่มีลูกศิษย์อยู่พุ่นแต่ก่อนนะรู้จักกันเพิ่นว่าเอ้ยเก้าแปดเลยเยอะเลยอาจารย์เพราะว่าส่วนมากจะไปซื้อสองแปดแล้วก็เจ็ดสองอะไรเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อ่างวดนี้ปู่ก็หายไปเด้อเดี๋ยวที่เราไปอีกเออมีเจ็ดเก้าแปด
ค่ะ
แปดเก้าแปดเนาะก็อยู่ที่หม่องเก่าๆตัวนี้แต่แล้วที่ตัดให้สองตัวมีแปดแปดเก้าแปดเก้าเก้าแล้วก็เน้นเอาเก้าแปดอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
ที่ผู้ที่มีทุนหน่อยเด้อ เอฟ ซี ก็อย่าอย่าอย่าว่าจังสันจังซี่ถึงว่าเบิ่งแล้วรวยแต่ว่าเบิ่งแล้วก็สิรวยนี่แหละงวดนี้แหละแหละอืมปู่ก็พยายามโอ้ยมาอีกแล้วเดี๋ยวเอ็งยินมันไป
บ่ได้ยินนะคะปู่เครื่องบินน่ะบ่ได้ยินค่ะ
อ่าว่าเป็นหยังตัวติดของสนามบินอุดรนี่แหละ โอ้ยหลุดปากกันเนาะอ้าวขอแค่นี้ละอ่าก็ขออวยพรเด้อบัดนี้เด้อ
ค่ะ
โอ้ยเนาะเครื่องบินก็แล่นโอ้ยบ่เหลือมื้อนี้
บ่ได้ยินดอกค่ะปู่บ่ได้ยินค่ะ
ถือแท้ละมื้ออื่น เออมันมีแต่เสียงเครื่องบินเด้อได้ยินแล้วบ่เนี่ย
แต่ว่าทาง ทางนี้บ่ได้ยินนะคะปู่ทางนี้บ่ได้ยินเสียงเครื่องบินค่ะ
ตอนนี้ได้ยินอยู่บ่
บ่ค่ะ
อ่าฮัลโหล
ค่ะ
ได้ยินแล้วบ่อ่าได้ยินแล้วบ่
บ่บ่ได้ได้ยินได้ยินเสียงปู่แต่บ่ได้ยินเสียงเครื่องบินค่ะ
อ๋อโอ้ยจังพี่แล้วเสียงหวนหน้าหวนหลังอยู่อ่าได้ยินอยู่บ่เนี่ย
ได้ยินเสียงปู่ค่ะได้ยินอยู่ค่ะ
อ่าบันบันทึกได้อยู่บ่
ได้ค่ะมันบ่ได้ยินเสียงเครื่องบินนะคะปู่
อ่าบ่เป็นหยังอ่ามันผ่านไปผ่านมาแล้วอ่ะฉะนั้นก็มื้อนี้ก็ขออวยพรอ่าให้ เอฟ ซี ที่เบิ่งคลิปนี้ก็เบิ่งเป็นนิทานและก็เบิ่งเป็นวิทยาทานผู้ที่เข้าใจถึงอ่าทาง เอฟ ซี แล้วก็แอดมินที่พยายามหาคลิปดีๆมาให้เบิ่งให้เป็นนิทานเป็นวิทยาทานไปเนาะเป็นแนวทางที่นำนะเฮาก็ซอยเหลือเกื้อกูลก็ให้กำลังใจกันนะอ่าถึงจะน้อยที่เบิ่งในคลิปแต่จะค่อยรอวันที่แตกสามตัวงวดวันที่หนึ่งสิงหานี่ว่าสิหยุดแล้วล่ะแต่ว่าสิขุดค้นเอาสามตู้มาฝากโดยอาศัยกำเก่าที่ได้เกื้อหนุนกันมาเนาะไผที่ได้เบิ่งคลิปนี้ขอให้เป็นเนื้อหน้าบุญสูงสุดที่สุดงวดนี้จังไดก็ออกเด้ออยากขอขอบคุณขอบใจอ่าทุกท่านที่โอนปัจจัยทำบุญกับปู่ทุกๆวันถึงจะน้อยๆแต่รดน้ำบ่อยๆมันก็เจริญงอกงามไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ขอให้มีความสุขความเจริญให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งกายและใจได้บ่แม่นร่างกายแข็งแรงจิตใจถึกเขาเว้าจังซั่นจังซี่ก็อ่อนแอห้ามอ่อนแอเด้อ
ค่ะ ค่ะ
แอดมินเดี๋ยวจักหน่อยก็ฮอดล้านเขาเอิ้นว่าล้านหยังก็บ่เป็นนะ
ล้าน ซับสไครบ์ค่ะ
เอ่อ อ่าถูกต้องอ่ะโอเคงวดนี้ขอให้สามโต้แตกแล้วก็เลขลาวของเฮาก็เออไอ้โทรศัพท์ของปู่ระเบิดเนาะเออเอ็นมินก็ฮู้เนาะเลขท้ายของปู่ตัวนี้แหละเนาะ
ค่ะ จ้า
อ่าอ่าสาธุเด้อวันนี้ก็ขอให้ร่ำให้รวยสู่ผู้สู่คนเด้อผู้ที่เบิ่งคลิปนี้ปู่ก็ให้ได้ซ้ำนี้แหละอ่ะเว้าได้ให้ครบหน้าที่เพิ่นแน่นะ
ค่ะ จ้า <laughs> ค่ะบัว
เดี๋ยวก็สิสั่นโพดอ้าวสาธุร่ำรวยอ้าวเจริญพรนะสาธุ
ขอบ กราบนมัสการค่ะ สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องด้วยแนวทางจากปู่บ่มีวัดนะคะ พี่น้องคะเอามื้อนี้ปู่เราก็นำทั้งรัฐบาลไทยมาฝากแล้วก็ลาวพัฒนามื้อแลงมาฝากนะคะสำหรับรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายค่ะเจ็ดเก้าแปด แปดเก้าแปด แปดแปดเก้าแปดกับเก้าเก้านะคะ ปู่เล่าวงกลมอยู่ที่เก้าแปดนะคะพี่น้องคะส่วนลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนาค่ะหนึ่งสามศูนย์นะคะหนึ่งสามศูนย์ หนึ่งศูนย์กับสามศูนย์เด้อพี่น้องเด้อเอาจังไรก็อย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางมื้อนี้จากปู่บ่มีวัดฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะแคปหน้าจอค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่บ่มีวัดนะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางชุดนี้ของปู่ค่ะสำหรับรัฐบาลไทยพี่น้องอย่าลืมนำไปพิจารณาหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อผู้ละใบสองใบนะคะหาเทียมมีโชคไปนำกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณแนวทาง จากปู่บ่มีวัดค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ